แค่าสิแกงแค่แกงมดแล้วแกงมดแล้วโดยอ้าแกงหมืงแค่งเวจะแกงกินวะเอาวว่นนี่ว่สิแกงคอยเอาประเดกมาให้จมันถุงยางหูหิวนึงมเล้วแต่เจ้ามาสาพดเอาจะเอาแกงไมเลยเออาก

สามสี่ห้าครับมาบนหัวหกบนฮะะขกคนเดียวแนวเออเออมยััน โอ้ยค mm ุณ hmm. ผ <laughs> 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 uh ู oh, okay. ้ชะมุงที่โพด้มดหรอผมเหละตื่นยัี่ขากรถเนาะีหล่าเป็นช่ไหหาชิบีตบ่ะและ้นอ่างเนเอาน้ำเคิ่องน้ำฟองไปเจ็ดใจที่น้องถูกคนตุบตุกเลยยากแล้วคนเห็นคนได้เนี่ยนจัดซอยการน้ำเมือกน้ำมันนะบริเวณนก็ได้ีแงมีน้าใจดคบคนละหาเสียนเนาะข้างนี้ก็เป็นทั้งแม่ ซินดี้เาจะพรอมตังพอพอเควดประมาณนี้แล่ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะแม่กินดีแล้วก็พอเควดย นาะพี่น้องเปิดชิปใหม่มาเนี่กับพบเจอกันกับปรตูนเนาะการนั่งพ่อหนานกันโจโบโจเวอยู่แล้วบาทนี่พี่น้องเอ๊ะเท่าไรล่ะสิบห้าพันเม่นบอกโอเคพี่น้องเคยสั่งเอาน้ำน้ำมิล่าเพิ่นเนาะพอดีกินติดกปตูนก็ได้เนาะเท่าไหรโอเคเนาะเอาคนอื่นพี่น้อง สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสู่กูสู่คนพบเจอกันเนาะในคลิปนี้กับพอดีทั้งระทุนดีได้หวนหวนเต่าคื้นเมื่อแล้วบาน,นี้พี่น้องก็ได้เวลาเวากาบนานพอสมควรเนาะมารอบนี้ก็ได้มาตั้งแต่วันที่สามจนฮอดวันที่สิบสามพี่น้องเ้ย ก็ถือว่าพอสมควรมาคราวนี้ก็พอดีทั้งเครื่องคลองเนาะทั้งบัตรโทนก็ได้แจกใจเนาะายังเดี๋ยวโยซองพื้นเดี๋ยวทั้งบัตรโทนเสียไปให้ทั้งสาวล้ำเพลินเนาะถ่าวาซิเลเวได้พี่น้องไอ้ถ่าว่ามันบกครับบ่มือเนาะ เดี๋ยวทั้งมาตูนสีเวะเข้าไปเบิงเดี๋ยวยำยำทำข้าวเพราะว่าทั้งพี่น้องเป็นก็นว่าโอ้ยเวะเข้าไปให้ทั้งสาวล้าเป็นในเดอ้อว่านสันถาวา่าเดิอพี่น้องเด้อถาว่ามันบกคำหรือถาว่ามันมีเวลาการทั้งระตูนสีเวะเข้าไปหาเนาะยำยมามทำข้าวทุกอนพี่นอ้องเพราะว่าทั้งประตูนเนี่ก็พ่ได้แวะหาทั้งเราเนี่ยก็ลุตเติบไ,ได้เนาะ ล้นเติบแล้วที่รบริเวกับาทางสาวลำเพ็นแม่เดี่ยงเดียวพี่น้องเนะาะเพราะว่าทางสาวลำเพ็นเป็นแบบยอมภาพเลยเลยพี่น้องแบบว่าคนขยันคนสู่ชีวิตคนหนึ่งแบบสุดๆแหละในการเข็ดเวียกเข็ดงานเนาะแม่ว่าเรามีลูกน้อยแต่ว่าโบใส่อุปสรรคโบใส่ปัญหาสำหรับเราเนาะ อ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ส่วนภักสวนหญ้าอยู่เฮือนอยู่ซั่นนั่นเต็มอยู่พี่น้องอ่าเต็มอยู่เนาะซึ่งป้ตุนยากให้เห็นเนาะทางครอบครัวดที่ว่าเนอ่ายากลําบากว่าซั่นซะให้เบิ่งตัวอย่างทางสาวอ่าลําเพเนาะแม่เด็กเดียวให้เบิ่งเาตัวอย่างเนาะสู้ไว้ดพี่น้อง เบิกเงาเเป็นแรงบันดันใจเลย็ว่าได้พี่น้อง ấy. เนียแอลีทั้งโมตูนว่าตรงๆได้เนี่ยเนาะแต่ว่าบางคนนี่โอุ๊แล้วแหละพี่น้องอย่างเช่นเช้นเดียวกัน,นผู้เป็นสูชีสิตเอ็ดหนึ่งอ,อยู่ทั้งพี่กระแมน่นทั้งณนะตอนนี้ทั้งโมตูนเห็นเท่าที่ได้สัมผัสมาแต่ละผู้แต่ละคนนี่กะก็แน่นอนแหละพี่น้องกบทายแต่ละเคสแต่ละครอบครัวกะ ดูความเที่บูมีทุกอย่างนี่ยแต่ว่ามันมันความทุกทุกอย่างนี่อ่ามันมันแตกต่างกันได้พี่น้องเนาะบางบางคนนี่กาเกื้อนนี่กากระปุกถึงกับนักคนใดถึงเสียน้าพี่น้องอ่าอย่างเช่นเกื้อหนุนสาวมอนสาวมอนไม่ห่างนี่กับนักพอสมควรอันนั้นก็ได้เนาะนักก็ดีพี่น้องทั้งบระปุกเห็นนะโอ้ยจะกวมสทีวยว พวกคือพวกกลางพวกไม่เส้นผอกเส้นผ่ามันมันไปบ้าเอ้ยได้พี่น้องเนี่ยอ่าไม่สอดไม่ค้ำอยู่บูอวิชิลอ่าลบทับหัวดย้ำได้ย,ย้ำก็ชักนั่นก็นได้เนาะตั้งมาตนกันบควบเส้นพอจะควบเสียาเนาะเพราะว่าเพราะว่า,า,ามันมันเกินบ้าเกินง่้เยเท่าไหร่เท่ากับซอยพอได้เป็น้องเนาะ ชอยไร่เป็นบัตรสิ่งบางอย่างพี่น้องให้ตั้งบทูนก็ได้เราก็เห็นละดูโทนแล้ว,ลวยกนอนให้แต่ละคืนนะคิดทุกคิดอังช่วงนั้นยังบมมีเข่าไหวสัน่นยังบมมีเข่ากินทั้งคิดน้ำหาเงินจังได้สิได้เข่าได้น้ำกินจป็นสินะแล้วก็ซองมาเรื่องเพื่อนเรื่องแานจป็นสิทธินะพี่น้องเพราะว่าเราบมมีเสาเลักเราบมมีเสาลักมันขาดเสาลักไปแล้วมันงา อ่ทุกสิ่งทุกอย่างนะขึ้นอยู่กับเราบัดน่น่ะสิไปหาหันค้านี่รับจ้างรับวานอ่าไปทําการทํางานได้เงินมาก็แม่นซื้อข้าวซื้อน้ําเบิ่งแยงในครอบครัวอ่าทั้งลูกทั้งแม่เนาะอ่าภาระตกุมเราบัดน่นะพี่น้องเอเราก็เลยคิดนอนให้นั่งให้อยู่เราก็ได้ยามกลางคืนมาเนาะอ่าเราคิดลุกคิดนั่งณตอนนั้น และบัดนี้เราดีใจหรือว่าโล่งใจมีขั้นตอนหนึ่งก็แม่นเรื่องเข่าเราได้แล้วพี่น้องเลยสองกระสอบใหญ่เนาะสองกระสอบใหญ่ล่อโลตั้งประตูจัดแห่งั้งสัมมอนเพิ่นเมื่อวานนี่จัดหนักจัดเต็มเลยเราโยนใส่ขี่มอดคู่โคบโดยขอยั่นเกือนเจ้าฮักเด้สามอนเลยว่ะการดีอกดีใจเราก็ได้เห็นเรเห็นน้อยยิ้มเนาะ เห็นรอยยิ้มแล้วพี่น้องเองก็รความดีใจเนาะก็คือว่าป้นทุกปีกไดระลับหนึ่งนะพี่น้องเนาะไประเหตการเหตุงานเนี่ยการยังหน่อยเขามีเข่ากินนะนะพี่น้องเขากับบอตรงข้างบนข้างไหวอย่างได้เงินมาเขากะเอาไว้ซื้ออย่างอื่นนะเนาะนากะเอาเก็บไว้ก็ดีขึ้นกันนะเนาะถ้าว่าเข่าบ่มีเนี่ยนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจักกันไดกันยามันดดโอ้ยสารพัดแต่พี่น้องมันดดดดเนาะอ่ พอดีทางอีหลักมันเปิดเพลงก็ได้ให้น้องกมันปินในจังหน่อยนึงเนาะพอดีทางบตุนยันล่าสุดเนาะก่อนสิลงในกาเงินชวนที่เหลือนั่นแหละพี่น้องทางบตุนก็ได้ซื้อพวกเกลือกินนัวมะเด็น้ําปังสากระตุกไว้ให้เราในส่วนที่มันยังบุมีอยู่ในเครื่องในซานนั่นแหละทางบตุนก็ได้เอาเงินชวนทีเหลือซื้อเข่าอะไร เนาะเอารื้อเครื่องใช้เครื่องซอยในครัวเรือนนี่ยแหละเคียงน้ำเน่เนาะ,อะเอาไว้ให้เราหนะา้าหลักการบิดไปประมาณห้าแสนหลกักการยังเดือยยุซองแสนทั้งบนต้นก็นได้หมอกให้เราเอาไว้ให้ต้นให้โตไว้ยามเจ็ยบยามเป็นในยามกังค่ำขึืนพอได้เงินจำนวนนั้นพอได้ไปหาคนลหมอหรือว,ว่า ไปซื้อหืดชื่อยางเนาะยามกลับขึบ้นเนัะเอาทั้งมันทั้งวนในการที่ว่าทั้งน้องมอนได้ครับเก่าคองเรานั่นก็นเป็นทั้งอ่าพ่อบุญเงิมกับแม่ปุยเนาะอ่าเนนนนนพิ่นได้มีน้ําจิตน้ําใจมีแบ่งมาให้ ได้ซอยเรือทางครอบครัวของน้องมอสก็เนาะขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อพงแม่หลายๆเด้อที่มีนิจิตน้ำใจเนาะที่ได้ชดช่วยเข้าหลักการเนวอยากแนวกินเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อพงแม่อยู่ดีมีเฮงความเจ็บจะสุดใสความไข้จะสมีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอชมคำมุ่งมั่นรังปรารถนาเด้อเนาะดีใหม่ชดแย่ก็ขอมีแต่ความสุขกายสบายใจตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะสาธุพี่น้องเลยเอาผ่านพ้นไปพอดีมากเข่า เรื่องต่อกันบาทนี่พี่นอ้องกับพอดีทางเบาตูนเนาะกัได้ครับข่าวดีว่าสั้นชะเนะาะพอดีมีทางเมยเพลินกับด้วยความที่เพลินเห็นด้วยความที่เพลินเห็นความลำบากความทุกข์ยากเที่ยวนี่แหละเนาะ ทางเมเพิ่นก็เลยมีน้ำชิดน้ำใจหรือว่าอยากชดจัากซอยกับทีมงานพี่น้องกับปดีเพิ่นอยากซอยหมอกการน้ำเมืองน้ำมันให้บริษัทใคอยากกิกนเห็นทางเบอตูนและทีมงานไสซอยเรือพี่น้องผูกเพิเ่นตกทุกได้ยางทางเมย์เพิ่นก็เลยผ่าเงินมา,าผ่าเงินมาให้ นะเป็นสิน้ำใจของเมย์เพื่อนเด็กน้อยๆเนาะกับไดโยสามสี่คนพี่น้องเองเนาะในรอบนี้ทางเม,เมย์เพื่อนก็ทามาให้ส่องลัดเติมน้ำมันให้ทางบ่อเตียงเบาผุดบนป่าเด้อวัดสันแล้วก็ทางบ่อยาวน้ำเนาะและะ้วก็ได้บีแบ่งให้บ่อตูนน้ำแน่พี่น้อยคนละห้าแสนเนาะทางเมย์เพื่อนก็ได้จากสนจากซอยจากควมทำบุญน้ำวัดสันช้าเมย์เพื่อนก็ได ทั้งแม่เพิ่์นเนี่ซือแม่ซินดี้เนาะอ่าซือพอ่อเควินเนาะแคเวินพี่นะ้องเนาะเป็นพอกับแม่เพิ่น์นอยู่ต่างประเทศคนแหละพี่น้องเนาะตั้งพอกับแม่เพิ่น์นกะได้ฝากเงินมาให้เนะาะจะชดอยากซอย,ยบริษัท คนขอบคุณทางพ่อกับแม่ใดๆเด้อที่ม,มีน้ำคิดน้ำใจพี่แง่งซอยเต่าตั้งลูกๆมาในครั้งนี้ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีเฮงเนาะเอาวอดลายห้างทั้งรถตู้ชาวเงินจำนวนนี้เนเม,มืองอยู่พ่อมากพ่อตาแล้วทั้งรถตู้กาซีเอาเงินไปมอบให้เนาะก่อนเดินทางมอบให้ทั้งบัเตียงเบาบุญบรรปลาเบาเงาจะมอบให้หลังรถตู้ที่วัดเนาะแต่แม่เพื่อจะถามยู่ว่ายังมีไปแน่ว่าสัตว์ อ่าเดี๋ยวทั้งบัวตูนสี่าบอกแม่เพิ่นอีกท่านหนึ่งเนาะอ่าแม่เพิ่นกับมีน้ำคิดน้ำใจอยากสวนจักซอยพี่น้องเลยโอย,โ,อยโสดคนของคนไดหลายเด้อเนาะ่เดี๋ยวทั้งบัวตูนกับทั้งทีมงานปัดพี่น้องเลยอ่พี่น้องเลยก่อนสี่กับทั้งบัวตูนก็ได้มาเพราะว่าลายใหญ่ห้างเนาะอ่าเขาเรื่องเขาเล่าด้วยบาทนี่ถ่ายอยู่เลยเนะาะนั่งฟังล้นเติบเลย <laughs> ไปนองเลยพอดีอ้าวสบายดีเด้อตั้งบวเตียงเด้อสบายดีโดุ่มช้างฮะจมไปนี่แหละกับจังหวะนะเมียทู่หามเมื่อคืนนี่ก็บจังหวะเมื่อใดสิลงแม่เราอ่ะเออเมื่อแรงเฮ้ยเมื่อแรงก่อนเออพวกกินฮอทแล้วลายมือเด้อดิอ่าสิบปลายมือเด้อดิก่อมันนี่บทีเราแหละตัวได้มาเด้อว่าสัน โมแมนต์ย่งดอกบัวเตียงไงกะลงไปเฮามันมาโดนพอสมควนอะไรกัสิกรับเมื่อพาเป็นปฐินบุญดินเชียนแน่อ่ามันบุญธาตุอีหังพี่น้องเลยธาตุยิงหังเนาะอิงหังยิงห้าพอดีว่าเป็นกะจัดทุกปีในงานอ่าประจําปีอ่ามันวันที่สิบสี่สิบห้าเนี่ยโมเนมื้อสุดท้ายเนาะสิบห้ามุดไทยอ่าสิบห้าเป็นมื้อสุดไทยน้ำเน่พี่น้องกะพอดีละบ่ลงนั่บ่ ขับบ so, uh, ้างเบิรงเพื่อจะตามเบอปดูบ่ได้ดูหน่อยได้ไปกันแงละบืนตามลงมือเดียวก็ละมือถดสิบห้าเนาะกังว่าแล้วก็ได้ลงกําวบสิบกับสห้านี่ละสองมือนี่แหละเพราะว่ามันคือว่านะแต่ไปลายมืออะไรก็มันยิงแห้งยิเหี่ยวอยู่ ลบพัดเชื่อมช่วงเนาะเที่ยวเขาไปตืมเขาไปบ้านแี่เตกเตะบนแล้วนับมือแล้วพี่น้องเลยเรื่องงานเรื่องการนี่ก็ได้เนาะประจักษ์งานรองประจักษ์งานบนแล้วอ่ามันฮอดเดือนฮอดปีเพิ่นเลยเนียไปชั้นบ้านนี่ก้อนชิลงแล้วกันนี่เนี่ยเอาให้อยูเอาเนี้ยมานั่งนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหล้วขักแล้วคักแล้วเนาะพอได้นี่แหละ เนาะเอาสบายดีเด้อสบายดีฮะพ้องข่อยนี่แหละแมนชื่อเอา่หนิเต้คนพอมีเงี้ยเน่ยสักบาทนึงเนาะเตมลังรถซื้ออโฟทั้งนั้นก็ได้ยหิวเด้มาบาทนี่สบายดีล่ะโดยสบายดีเด้อแค่ว่าสิแกงแค่แกงหมดแล้วแกงบุดแล้วโดย เอาจะแกงกินว่าเอาว่าวานนี่ว่าสิแกงคอยเอาประเด็กมาให้ทุกคนงยางหูหิวนึงเจ้ามาสาพดเอาจะ่แกงไหมเลยแกงไหนี่เอาให้เ่าเออเให้พวกเน่าไปไเลือมาเน่าเด้อ โอเคพี <Okay. S 2> <Okay. S 1> <là> ่น้องเลยเอาเดี๋ยวโดยสำหรับดีเด้อน้องมิกเด้อร์ไปถ่าบอยาก่อนจังหน่อยนึงเนาะอ่าอาอมาพี่บอยามานนี้เจ้าน่ะอ่าเอาเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนเออนั่งรถนะพ่อแม่นั่งนั่นนะเนาะเอออ่าน้องมิกงานไอหาในเด้อน้องเด้อรี่เนีเออเออนั่นแหละเชิญมานั่งกินน้ำเบียร์มาขู่ใจใครเลยมาขู่เลยเปล่านี่โอ้เปิดเผยเห็นเจ้า มากินนะะินเออตตายด้วยหัววานขึ่นตัางนียดนเอามานังเออนั่งนั่งนั่งโอ้ยเนาะิเยนีนั่นั่งนั่งนี่ได้มีแนวนหรอเตุกูเตกมีแนวได้เปไนได้เกตะกูโอ้เนาะบัดปุริยังอยนะาอ้กินด้วิด้วยดยด้วยด้วด้ ขวบมันดึงอยู่ขวบเงินวัดเงินเงินเงียนเงินบริมันมวเงินควายมันบริตัวมันมีเงินน่ะควายบอิคอยบริตัวเออมันมีนี่แหละพี่น้องก็ให้ยืมบ้างวันจันบริตัวก็กายแล้วเป็นแศษเนาะจะเอากระไรย้อมตัวนี้แศษหนึ่งกระไรหาเงินกระไรจะให้ยืมย้ำต้องการเราไม่คอยเวลาคอยไปซื้ออุปกรณ์ได้ต้องหาไม่คอยได้ ้าบานนี้พี่น้องเกษตรมีว่าอะไรเยะแค่ไหเรื่องขาล่าเรื่องแบบนี้อ๋อข้เขาแล้วห้องใดไม่เนอะไปไม่ไหมเจ้าของไปไม่ไหมนะองบเงินบ้ดินี่ย้าบ่บ่ อาอาแค่หนึ่งเงินห่คำเ็นดีลามา้กยังพอได้เออแนวอยากน่กกินอยู่ทั้งเหนือแล้วเราไปตอนรอบตอนกลัวตนลูกต้เมียดูดดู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 เซนาเซนเซนีครึ่งล้านแน่นน

ได้กันเลยะุบเร์มกันมันไม่หรอกแตรงไม้จ้าให้เป็นเงินเงินไทยนี่อันนี้เรเตียมเองกาเงินจำนวนขาแคลนนี่กาเป็นทั้งแม่กับพ่อเฟิ่นเดี๋ยวมาตุดจญอตยาดมือกันที่นอกวัดีว่าทั้งพ่อกับแม่เพิร์มเหนดูความที่เขาเมื่อล้บุกบืน หรือว่าในการเดินทางของเขาแต่ะเื่อแต่ละครงมัจะเอาน้ำเครื่องน้ำฟองไปแจจ่ใจที่น้องูกคนตุกเลยางาแคนเห็น,นยยคนได้คนจัซอยการน้เหมึกน้ำมันนาปเสียงคนก็ได้ีแรงมีน้ำใจเป็นมาให้คนละหาเสียเนาะในั้งนี้ก็เป็นทั้งแม่ซินดี้เราจะพอทั้งก็แค่วั พอแคเวพอมบูนกุบคุณลายเนาะแมคินดี้เลยกับพอเทเวตพอให้พอกัมเมอรตรงดูดีมีเงเด้อดีคิดเห็นเนาะลูกบัตรพูนคุนนี่แหละที่มาสวยเรือที่นอกทั้งซีโฟนเนาะมีน้ำพิษน้ำใจผาาเงินมาให้คนละห้าแสนเพื่อไดเติมน้ำมันน้ำมันจกับ พอกห้มยก็พ่อจงอยู่ดีมีเฮงเด้อควมเจ็บอย่ได้ควาไขอยู่สมีพ่อกับเม่ปรารถนาจริงใดก็คอยได้จงพวมมุงม่ปรารถนาจริงจริงุงปรกการนอนรับก็คอยได้เงินมือนอนตื่นก็คอยได้เงชชินเนแบ็มากกอยได้แก้วมืโสดโทษให้ดกหมาพาดาให้เด็กม่เป็นเชือไนไหมพอจะเลืนลุกเรื่องในนาทีการงานตลอดมีเด้อตลอดไปเด้ออยู่ดีมีเฮงความครอบควาัวซาดูพ่อกับเม่ i know ีรความเนเ่มนนาสตาทางบจได้นหอตไดเนาะขอบุญขอบคุณทั้งพ่อแม่ในลายเดินเนาะทีมีน้ำใจที่แบ่งมาให้ทางลูกุเนะพอได้คืออยากช้กินหรือว่าไว้เใจในการเดินทาแต่ะรอบเะแตขอบุณขอบคุณทั้งพ่อแม่ในลาย คอยพ่อกับแม่ยู่ดีมีแห้งเด้อจะเย็บจะจนลำลำเลยด้วยสีไม่สีฮอดแล้วแต่คอยไม่เคยคว่มสุดตายสบายใจเด้อวัวาสร็ธุรกิจการงานยังขาดใคยังแต่คอยลาบลื่นในนีการงานเด้อยต่กันเลไม่แน่ถ้า้บอบทบุณใลายเนาะขายทั้งชั้นทั้งคอยกระได้เมื่อก่อนเม่ฉันได้โดยยโดเดินทางอดภทยโดยก่อนง มันก็มันโปนเองก็ไปเรื่อยมึง้ยไตึงไปเลยก็ไม่ไปเลยอ่าทำงาเสี่ยสายรถเสีงตบอกก็ด้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาให้ดอกเมื่อสามเสี่ยผานก่อนนะหลักๆก็เสี่ยงผ่ายได้มีกนจ้างเงนตั้งเต็นหาที่ั um> <processing Somebody JI> so ้งเสียบาด้ยมากคืออะไรเห็นบ้องอะไรโอ้ยโหดโคตรอะไรน่ร หมอนเห็นไหล่ะเออไปลานเด้อเนะอะไรลมาเฮ้ยแล้วก็จะทำมานั่นเง้าวไปหอดพ่นแล้วจก๊กหอดพูดที่ชาวครัวหมดแล้วสามครน้องใช้อแก๊ดดแล้าเดียวงสามต้สี่หน่อลงไปรอบนี้กันพูดเบิงนเี่มเปกั้หมดแล้วกระต่กระบาบน้องเปในอ้พี่น้องโอ้ยแต่ดตัวเปินเนาะเอาังเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อพอดีต้นประตูนกือได้บ่อนันแหละ อาจะมีงบน้ ó, ําโยนอกะลงไปเดินทางลงไปคอนแก่นนั่นแหละทั้งบ่ตูนได้บอกไปแล้วในหลายคลิปแล้วเนาะกเป็นของทางเอ้ยเพิ่นก็ไว้จ่ายกระห้องกระหอเนี่ยลงไปรอบนี้เดียวสิลงไปเป็นหมู่นําบาดนี้เนาะมันเป็นอะไรก็จังค่อยเบิ่งกันอีกเทืนึงทางน้องสใจนี่ได้แงนงูไปนําได้ลงหมูก็ลง2ดอก2ดอกสิไเ ตำนองมูลงเนี่งมันก็เต็มแล้วป่ะเนาะเดี๋ยวพังเบิ้งหัวมือหัวยามันก่อนพี่น้องจังว่ากันเนาะบัดล้อมล้าแล้วบัดพี่น้องล้อมไปดีเด้อพี่น้องเด้อไปบัดนี้